โตสองห้าโต มาคือลูกเคยเลย
ย่าทุกคน
ตอนนี้เสื้อขี้แบ้เดี๋ยวนี้มันน่ะยา
เออในนั้นภาษา
เออเอาขี้แบ้มาเทาะเสื้อเดี๋ยวนี้
อ่านี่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 ตัวนี้
มันคำใหญ่ด้วย
เออ
บ่โทษเป็นซิปคือเก้ามื้อนี้กันทุกคนเลย
แซ่บคือเก่าเนาะ
ซิปในตำนาน
แล้วฮะ
ก่อนจะกินข้าว
เกือบได้จริงน้อยพอดีเฮ้ย
เอาลมนี้นะเขายังลำ
สบายดีทุกคนมื้อนี้กามาพบกับ Larnoy saoputhai ตัวดำคือเก้ามื้อนี้นะหลังจากห้าวันนึ่งข้าวนึ่งน้ำสุกแล้วเฮาคือสีมาโฮดพักทุกคนเลยมาตอนแรกว่านี้บ่ได้โฮดโฮดตอนเช้าโฮดพักเลยแล้วแล้วก็เฮาสิมื้อเกี่ยวข้าวซอยบ่ไร่ทุกคนเลยเฮาบ่ได้มื้อมื้อวานนี้นะเมื่อวานนี้ Larnoy ไปวัดก็เลยบ่ได้มื้อแล้วถามบ่ไร่คืนนี้บ่ไร่ว่ายังบ่ทันแล้วมื้อนี้ก็มื้อมาโฮดพักก่อนทุกคนเอ้ยมาเอาน้ำก่อนเอาน้ำอยู่ผายนี่ดีละมันบ่เก่งอันนี้ก็สินั่นเลยผักก็กำลังแตกเงาะทุกคนเลยมันห้าวสังกะปูมันนานอ้อเฮาโฮดพักแล้วเฮาก็สิไปปิดเอามาคิดทุกคนเลยปิดเอามาคิดแล้วก็สิไปเอาผักบงเอาผักบงเมื่อกี้ก็ตำมะฮุ่งเอาไปตำอยู่หน้าบ่ไร่ทุกคนใกล้กินมันเลยไม่คิดก็บ่มีซ้ำมีก็บ่หลายทุกคนเลยมื้อนั้นเอาแล้วน้อยเอาแล้วสุกสนล้านอยู่เอามาดิบมันทุกคนเลยนี่ทุกคนผักบงเขาก็อยู่ป่ามันต้นนี่มันหมดฤดูฝนแล้วทุกคนเลยฝนยาตกแล้วมันก็บ่งามไปเลยผักบงนะนี่ หาสิมาเบิ่งห้องตัวนี้ทุกคน งามอยู่บนนี้เลย เออตัวนี้ ห้องนี้งามอยู่ทุกคนเลยนะ อันนี้นะผักบุ้งขาว ผักบุ้งขาวๆอิดๆนี่แหละ นะผู้ ขึ้นไปฮอดผู้ทุกคนเออหลายอยู่ไดผู้คน จะเด็ดเอายอดมันทุกคนเออ นี่ยอดแบบนี้ โอ้คักอะไร งามดีทุกคน นะ นี่ทุกคน กินกระตำหงแซ่บๆเลยนี่นะ อืมน่ะตัวนี้อ่อนคักทุกคนนะนะหน้าลำนี้กะขาวจั่วเลยนี่ นะ งามดิ อืมอ่อนคัก อันนี้นะ บงตุปุปุตามห้องน้ำทุกคนเลยตามไร่ตามสวนเท่านี้แหละ บ่ได้รดน้ำมันปุเชื่อห้องน้ำนี่กะมันเป็นเองทุกคนเลย เฮาบ่ได้รดน้ำรดที่เหลือมันนะ นี่ทุกคนผักบงเฮากะเต็มกระตาเลย ป้ามือบัดนี้ทุกคนมือนี้ก็เอามาหุงอี สายได้ดิกะสายได้ละให้มันสายแห้ง มาแต่ศูนย์เฮาเอามาหุงแล้วนะทุกคนเอ้ยเอามาหุงแล้วแล้วก็เฮาสิมาเอาเป็ดทุกคน เอาเป็ดมาเฮยาเลี้ยง เป็ดละน้อยห้าตัว นี่เป็ดน้อย เยอะมือมาเลิกกะบ่พอได้มือทุกคนเลย มื้อนี้
ฝนตกเลย
มาเกี่ยวข้าวแล้วก็เอามือเลย
อืมไอ้สามตัวละ
ย้ายบอนดูมันนี่
อ๋อ เอามืดเลยว่ะ อ่ะมืดละ
มืดละ
เออเอาสิเลย
ห้าตัว
หนึ่งสองสาม ห้าตัว มือคือลูกเคยเลย
ทำไมก้าวได้
น่าทุกคนคือเขากะ ไม่คิด
นี่มันกิน
แล้วก็อันนี้นะโหหารทุกคนเอ้ยเฮาเกิดบ่มือแล้วก็มาเฮย
ร่นบ่ทมนะฮะนะพี่เด้ยนะ
โอ้ห่านตีน้อยนั่น
ยาเกิดต่อ
มันร่นบ่นั่นนะ
เสา มีใส่คือทุกคน
เอามาหุ้ง กับผัก
เออแบบเปเฮ้ยนะ
ปะทุกคน ไปบัดนี้ นี่ทุกคนสาวมีชัยมาน้ำเพอ มา มานำไอ้นุ้ย สิไปเชื่อบัดนี้นะ ไปหน้า
เกี่ยวเป็นว่าตกกับเขานะฮะ
<laughs> ไปเกี่ยวข้าวบ่
ฮะเกี่ยวบ่เป็น
นี่ทุกคน เราจะเอาขนมให้
แล้วชาติบัดนี้
อะ เอาว่าขนมนะ เคยกินว่าขนมอันนี้นะ
ใจเด้อ
สาวไม่ใช่เพิ่นยัง ถ้าบ่ทนทุกคนเอ้ยบ่ทนยังไปเอาเสาเอ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดหน้าบ่ไร่แล้วทุกคนเอ้ยมาวันนี้ก็มานะกับน้าสาวเด้น้าสาวผม บ่ไร่ก็อยู่แต่เทิงเทงวู
นกเกี่ยวเข้าได้เขาขัดข้อด้วย
มาฮอดสาวโอก็เอิ้นขึ้นไปกินข้าวทุกคนเลย
เข้าเข้าแล้ว เข้าจะอิ่มเล่นหลายคำแล้ว
สบายดีทุกคน
สบายดี
โอ้ได้พี่ด้วยกินนะบ่ไร่
ลาบกระแต
ลาบกระแต
ลาบกระแตกะเล่น เป็นแต่แซ่บแท้
มามามา
สบายดีไหมอ้อน
สบายดี
พี่เลอนี่นะส้มพี่เลอ
ต้มปลา
โอ้นี่มันมีกราฟเข้าไปแล้ว
สบายดีบ่ม่อน
สบายดีสบายดีโอ้วันนี้หลายคนเนาะ
เออ
ส้มสีเลี้ยวไหวแล้ว
ได้มันนี่ได้ ไป
ทุกคน กินข้าวกินน้ำแล้วข้าวก็ลงไปเคี่ยวข้าวแบบนี้นะ อ๋อข้าวอะไร งามมันนี่ทุกคนนะ โอ้โหงามเลยนะทุกคน อ่อนสอดเด้ทุกคนเลยข้าวสุกเหลือง ข้าวสุกเหลืองอยู่กลางหน้า อ่อนซ้อนตา
โอ้หนำมึงออก
เกี่ยวข้าวมื้อแรกของปีทั่วเกี่ยวข้าวหน้าบ่ไล่ บ่ไล่ยังบ่มาเลยเหิงเลย
พ่อจะเคยได้เธอที่เฮที่เลย แบบยูลูกเงี้ยวแล้วเดี๋ยว วิก็คือยูลูกเงี้ยวแล้วเนาะ
เขาจะมัดเอาทุกคนเลยเพราะว่าบ่ได้เกี่ยวกับเฟิร์มันมีน้ำ
แม่ค่ะภาษีของจะไปเช็คเลยวะ ไป ลูกเงี้ยวอ่ะ ลูกเงี้ยวบางทีลง งานใกล้กันได้ให้มันจะโดดชาติได้ปะ จะโดดแล้วมันอ้อแล้วแต่นั้น มันบลูบลู
มีข้าวเมิดเนาะพี่เลิกอะ ชักแล้วไปเฮอนึงทุกคนแต่ว่าไล่ยังบ่มาเลย
บ่ได้นี่อู้งานแล้ว มึงยังเปล่าหลายได้ปะ ทางเลิกไปเกี่ยวทางเลิกทางสุดเกี่ยวมาก
เอาไอ้โม้ยท่านพ่อเกลไอ้โม้ย
ยัง
ยังบ่ทันอ้อซ้ำข้าวกะ
ไปโอ้จำได้
อืม
พอดีเขาแล้วเขาดอกพอดีได้ไปซอย
แกหน้านี้ไปโดนหน้านั้นบอก
หน้าอันเขาอันไม่คู่ชีพขึ้น
กินมาน้ำนะ
กินกินวันนี้ข้าวสูงทุกคน ลอยลงไปเกี่ยวพอดีเพียงข้อบ่จักพี่
เป็นย้อนตัวโบราณบ่เฮ้ย เป็นย้อนตัวโบราณบ่
ก้อนแบตมันเฮ้ย เป็นก้อนแบตมัน
เอาว่าสิย้อนตัวโบราณอยู่นี่นะ
คนขนาดคนพี่เขาหน้าบ่ไล่ในจนท่วมโหแล้วน้อย ความสูง สูงเกิน
ตกกับมันเลย
เข้าบ่ไล่สูงทุกคน
มันเพี้ยน
อ๋อ เป็นบางบ่กองเขาตกน้ำครั้งแรกแล้วเลย
แต่ว่าบ่ได้นักก็เลยมันเป็นหงตายทุกคนนะ
กว้างเกินเขาเห็น
โตไม่ตกเลย
ฮัลโหล
ข้ามือโค้งมือแข็ง
ไปดำหน้านะ
น้อยเกี่ยวข้าวมาไหวได้ทุกคนเอ้ยกะกะอีกี้ ข้าวสูงนี่ยังกันเจ๊
เอาย่างเอาย่างถูแบกกำ
เอาเอาเอาข้าวมัดเข้าทุกคนเลยบ่ได้เอาโต๊ะ
แม่กำเดี๋ยวบอกฮะ
เอาล่ำเข้ามัด
โยแบะเพิ่งอะไรมันเข้าสู่ไปเลยเลย
อืม
ซาให้ได้หุ่นนั้นเข้ากระดับนะ
อืม
เป็นร้อยบ้าไม่ชอบเก็บบ้า
อืมเอาเอาเสื้อหลายๆแล้วก็พอดีเห่าขึ้นแล้วเฮายื้อตามแผลนั้น แต่แค่ได้อยู่มัน
มันหลาย อะไร
คือว่างามเด้เนาะเบิ่งไปนี้ไปเลยค่ะมันเบิ่งหน้านะค่ะ
บ่ไล่
ข้าวมาประเทศ
ใส่กะมาว่านี้ไปเชื่อ
ข้ามน้ำไอ้ลงมาเก็บข้าวให้แม่ข้ามน้ำ
มาเกี่ยวข้าวได้หมูแล้วเหอนึงแหละ
เนาะ
<laughs> บ่ไล่ท่านในโลกมาทุกคนเลยบ่ไล่ยัง
เอาแม่เขาไปเก็บกินข้าว
ตักน้ำตักใน
น้อยมากไล่ขนาดไม่ได้
เออหานะทำไหนแล้ว
เมื่อวานนี้เธอแล้วแล้วเลิก
ดุเด้เนาะ
จาน กินทอดล่ะ แล้วก็เคยเฮ้เว้ย
ผู้ทุกคนบ่ไล่ดูเป็นพิเศษเด้อวันนี้นะ
เออ
<laughs>
ต้องมาเดี๋ยวนี้ได้บ่
เออ ห้ามน้ำมันปิ่นมาไล่มันข้างเหมือน
เป็นคนที่โทษที่นอกเหตุนะขึ้นนะ
จอดเลยจะเฮ้ก็ได้นะ แล้วยันตกขนาดได้บอกก็แสดงว่าเขาเขาห้าม
คน บ่ไล่ก็มาเลย
อืม
เกี่ยวไว้ได้บ่ไล่นี่จวาดจวาดจวาดไปเลยทุกคนเลย
มาไล่เลยบ้าง
ไหวให้เขาเกี่ยวนะ เขานี่เกี่ยวบ่ครับเขามันจะก่อยหน้า
เดี๋ยวเขาจะสูงเหอหญ้าพร้อม
ไล่มาเอาโซ่โหเลยให้ได้
อือฮะ
กินลองหู
เห็นอยู่
ใจข้อ
อะไรบลกหญ้าเด้อ เดี๋ยวมีแต่หญ้าทั้งหมดทุกคน
เดี๋ยวนี้เสื้อขี้แบ้เดี๋ยวนี้มันน่ะหญ้า
เออในนั้นป่ะคะ
เออเอาขี้แบ้มาเทาะเสื้อเดี๋ยวนี้หญ้า
อย่ามาเจอเด้อปีหน้าเด้อ
อืมอยู่ยากนะ มีหญ้าหลาย
จังซี่มันบ่ไปสิเด้อเลยนะ
อืม
อันนี้เขาจะบอกเข้าลายเกี่ยวบ่ไปบ่ว่า
งานหลายนี่แหละ
เขาคาดมันน้ำมันแอลเขาคาดมันไม่ยกเลยนะตัวดำตัวน้ำมันดำโป้
อ๋อทุกคนหญ้าบนนี้น่ะหลายอะดิ
ก็จะปีแล้วสร้างหกสิบไปแล้ว
ทุกทางซอยก็หญ้าทั้งหมด
เราหรือหยาเหรอแต่
หญ้าก็เห็นทุกคนเลยอันนี้นะบ้านเราเอิญน่ะ
นี่จ้ะ หญ้าแซ่บนี่หญ้างัวควายกินแซ่บ
เห็นไหมบอก
ยาบำรุงควาย
พอมันมีเกียรติ
สองพัน ตั้งแต่ปี นั้นหกสี่ปุ๊
คนที่เอาเงินแม่ตักไปเขาสิเอาคืนจนหมดเข้าใจว่าทรัพย์สินที่มันเคยไปบริจาคไปแล้วมันนี่ มันเป็นเงินช่อโกง มาตราร้อยสิบสอง
ทับออยเขาเบิ่งอีแก้วในสาวมันกามมันมาอยู่ลาวได้อเฮ้ย
มันก็อยู่สิเด้อ
มันกามมาสิอยู่ไทยได้
มันอยู่สิเด้อเด้ มันเงินมันงานหมดหมดแล้วว่าคน
แก้วนะ ในสาวว่านะสมมุติเธอ ขอมันโตนั้นถ้าตายนะ มันสามารถ
ถ้าก็แล้วไปสองเฮอทุกคนเลย
บอนะฮะมันมีมีน้ำ
เฮอนี่ก็แล้วแล้ว
น้ำไม่ก็ ตั้งกันนั่นทอนได้ทอนทอนบ่คือขึ้นได้
ไปกินน้ำเย็นน้ำร้อนก็
เงินเลยเหรอวะเฮ้ย
อืมขึ้นนั่นแหละ
เมื่อไหร่
ไปกันขึ้น
เมื่อไหร่
ขอเกลขออันนี้นะทุกคนที่ห้องทุกคน
ยาก็ลงมาเบิ่งนะทุกคนเอ้ยมาสำรวจเบิ่งได้หลายแต่ซำเลอ
เออเป็นท่าบอกผู้ตักคือมันกินเนาะกับเราตักเองกับพี่เนาะ
เฮาก็สิขึ้นแล้วบัดนี้ทุกคนเอ้ยแล้วไปส่งหือเกี่ยวข้าวกะ แต่คน
ตัวนี้แห้งเต็กฮะ
ห้าหกเจ็ดคนทุกคนเลย
ตัวนี้เฮากับโมเกลนะบรรดาเกลได้นี่
อ่ะบันบรรดาถือได้
ย่างแต่เฮอนี้บัดนี้เฮอนี้กะทางนี้บ่สุกเลยทุกคนยัง
อะไรฮอดตัวนี้ใช่ไหม
อย่ามาแข้งน้อย
เขียวอยู่ ทางผู้สุกเลยนะ
ตัวนี้อันดับหนึ่งของโลกเลยตัวนี้นะเขาเขียนเป็นเฮ้ย
ไว้เกี่ยวตัวแรง
โบเกลนั่นนั่นเลยเฮา
ปิดได้นี่น้องน้อย ซึมเลย
เติมมาเว้นสักสี่ห้าแสนนี่ฮอน
<laughs> ขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าวแล้วก็ให้ได้ขึ้นเถงทุกคนเลย
เติมได้สี่แสนนี่
เศร้าเย็นอยู่โฮมนี่โฮมไม่ให้เย็นคัก
สี่ห้าเดินเลย สี่แสนนะ
ก็พักก่อน
<laughs>
ส่วนจุ่มลง
ป้าทุกคน ไปเอามากินเมื่อกินส้ม มากินอยู่ เทียมหนองหันมากินบ่ไร เอาขึ้นไปกินมื้อนั้นน่ะแซ่บเด้ทุกคนเลย มากินโคก ป่งเบอร์ใหม่เด้ทุกคนเลย ตอนนั้นซื้อร่นฉลาดนี่ซื้อร่นก็บ่เห็นหลายไปเลยมันเริ่มจะโหยแล้วนะพุ่ง มามันนะ ถ้าจะเอาไหมแม่นแม่นเอาทุกคนเลย มันจะโหยนะ ตกน้ำแล้ว อืมเอาไม่แม่นฮัก อ้า ตกแล้ว ก็มากินมากเยอะทุกคน มากินเฮาก็ได้น้อยเดียวทุกคนมันอยู่สูงผู้น่ะอยู่เทิงทุกคน ผู้งาสูงผู้ คน แซ่บมากินโคก ส้มส้มฝาดฝาดทุกคน หวานหวาน บ่ได้จำเกลือจำแจ่วก็แซ่บทุกคนเลย ไปทุกคน มาดีห้าก็ขึ้นไปเถงพุ่นแหละ อืมบ่ทอนกับเสนอนแล้วทุกคน เพื่อพนอนแล้วนี่นะ
อ๋อพักอะไร
เมื่อยแห้งแล้วบ่ทอนนี่เนาะ <laughs> อ่าทุกคนขึ้นมากะ
จับมือ
สาวจากมาฮู้
จับมาหุ่งละอันนี้แหละมือกิ่งหมูตอน
จับมือตำข้าวปุ้น
อืม ผักบุ้งนะผักบุ้งเนาะกับโละเชยเด้อ ตำขับปุ้นในโละเชยเด้อมันยังแซ่บนะ
โมสิตำข้าวปุ้นบ่ เปะได้ส่ง เป้มันละ ล้างแล้วบ่ผัก
นี่นี่นี่เนาะ
โอ
อื้
ย
อืมหวานเด้ทุกคนเอ้ย
ม
โอ้ยถ้าวนมาเป็นแถวมาแล้วนะ
อ่านี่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 ตัวนี้
มันคำใหญ่เพื่อน
เออ
ยัง
นะ
พี่บ่า
นี่ทุกคนผักบงกินกับตำมะฮุ่ง โปกอร่อยเอาเมื่อเช้านี้แหละ กระตำมะฮุ่งแซ่บๆเลย ต้มข้าวปุ้นทุกคนเลย
ผู้นี่ก็เป็นผู้เลยกูเพิ่มให้จะไป
ต้มข้าวปุ้นไปตำข้าวปุ้น
อ๋อนั่นอ๋อนั่นอ๋อนั่น
โม่กูอีก
พอแล้วบ่
โคกโคกอ๋อ
เดี๋ยว ก็ก็จะหมดบ่ได้ เห็นขึ้นมาแต่ก่อนขึ้นมาน้ำโง่แค่นี้
โอ้โหบอสจะเป็นมือมามันนะ
มันกินได้หลายมือไม่ได้เป็นมือโง่
เปื่อยเนาะ
ยอมได้ไร
แล้วบ่
มันออกเองมันเอ็ดออกเป็นน้ำ
มันใกล้พระเจ้าไม่ได้ขังจังมือแม่
เอามีดชิวมาเดี๋ยวจะโลมาอึ
ว่าไปตีมันใส่ลูกจะให้โง่นะ
อันนี้บ่
สิโลเคยว่าเขาโลมาอึโลบงบงบ่
เรื่องไปชนะมันจะพอ
เนี่ยท่านได้รู้ล้าง เบิ่งเขาสปอยหนัง
เอาหมดบ่
เย็นเลยจะหามันเลยจะเอาเลือดมันบ่
เอาปุ่นมาตำดีวะ
พอบ่ วิ ตำข้าวปุ้นเสื้อมาหุ่ง แล้วผัดเสื้อผักบ้งหอม
ทอดโม่ตัวเลย
เข้ากันบ่
แล้วมันไม่มาต่ำมันไม่ไม่
พอดังมันไม่เชื่อนะบ่
เออให้ตาก็ได้จ้ะ
ข้าวปุ้นข้าวปุ้นแล้วเนาะอืมถ้าถ้าเฮาเดียวผัดเอาเอาผักบงโลเสื้อแบบนี้มันบ่เฮากันกับมะหุ่ง
โอ้ พี่พี่ผู้ได้บ้านนี้ได้
คือเนาะ
อืม
ต่ำมันเลย
มะหุ่งผัดต้องกินกับผักบงดิบ
ผักบุ้ง เป็นงานเฮ็ดอยู่ นะเขาบอกมาแต่ก็เฮ็ดซอยแบบน้อยๆนะย่าง
แล้วก็โคบ่เฮ้ย
แล้วก็ ตำเพิ่ม
ต่ำบ่
แต่ก็ตามชั่วโมงแล้วเขาพูดเด็กก็มาซอยเออเอา เอออีจริงกับวัน
มาซักเออเพื่อนสาวจะหาไฟ
พื้นทางอยู่ได้
คือบ้านเฮาอยู่เนาะซื้อซุปกิ่งนะถ้าเพื่อนเดียวแล้วก็บ้านก็คือเก่า
ซุกกิ่งจัก ซุก เจ้ย
ลูกเพื่อน
จ้าจอน
เดี๋ยว
น้อยดอกตะปูได้ บ้าน อี อีนี่รักหรือเผือตับ
บ่โทษเป็นชิปคือเก้ามื้อนี้กันทุกคนเลย
แซ่บคือเก้าเนาะ
ชิปในตำนานตำหุ่ง
โอ้
เอาใส่เปิดมันนำคมบ่
จะได้เฮาก็เชิญ
ใบหน้าจะเสือปัญหาได้แล้วเพื่อนได้เสือต่ำ
เออ
หน้าเสือเปิดมันมาคนจม
อ่ะพ่อเราไปจับ
ไปได้ไปเอามาเลยวันนี้นะ
อ่าเนาะ
ไปเอาไปแรกมาเลย
เอาไปเละได้มามื้อนี้เนี่ย
ไม่ได้เมิดบ่
ไปได้อะไรก็แซ่บ
เออไปได้นะ
แซ่บไปเละนี่ซะ
บ่นะไปได้ตอนนี้
ตำข้าวปุ้นก่อนบ่
มุ่งนะกินต่างหากได้วะกินดิ้นบ่ตำกินหุ่งกับข้าวบ่ อันนี้นะกินต่างหากบ่
เลยแซ่บบ่
แซ่บอยู่ได้
เอาอยู่ก็ไม่ได้
เอาก็หวานแล้วมันก็พอดีตรงนี้
พอได้เงิน
เออเอาละ
งานเขานี่
เดี๋ยวผักบงเสื้อทุกคนเลย ตำเสื้อผักบงพร้อม บ่ไรท่าซีบทุกคนเลยแซ่บบ่บ่ไรเนี่ยเลย
แซ่บฮะ งานที่เขาจะมาเด้อ
มันเป็นโนไปแล้ว
มันจะลงไปได้ไปได้เลย ได้แล้ว มึงเป็นกันเนาะ
ญาติตกแล้วว่าฝนนะ
ตอนแรกเขาเนื้อเชื่อเข้าเขาหาคุณจะรอ
ญาติตกแล้วบ่
จวด มาเลยทุกคนกินตำข้าวปุ้นน้ำกัน กินกินตำก่อนจะกินข้าว
เกือบได้จริงน้อยพอดีเฮ้ย
พระเจ้าต่ำ
กินตำข้าวปุ้นย่าเฮาก็มาเอามะขามทุกคนเอ้ยเอามะขามมากินชมป้อมะขามบ่หลายๆอะลิ
Larnoy จะพากย์เสียงเอาด้วยทุกคน เพราะว่ามีเสียงเพลงรบกวนนะมาขามเฮาก็พอแล้วทุกคนเลย ปาดบ่าวไลก็หลับแล้วทุกคนเอ้ย บ่ติงบ่นิ่ง ต้มงูพร้อนก็สุกเรียบร้อยทุกคนเอ้ย มาเด้อทุกคนกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ กินข้าวกินน้ำอิ่มเฮากะมาล้างถ้วยล้างโบ่ง
กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็เฮามาเอาไม้ทุกคนเลยมาเอาไม้ไหลเอามืออ่อยไฟ มาเอาไม้นำสาวโม
อะไรเสือสัตว์ซ่าซ่ามึนมึนแบบนี้
ที่เด้อ
กินเป็นลูกหลายบ่
จังไง ไปกินตำแล้วค่อยนะซ่าไปจักเลยว่าซ่าข้อซ่าเลยไม่ได้
ยังโน่เลย
อืม แต่ถ้ามื้อนี้เธอบ่ได้ซ่าแห้งก็เลย
ไม้ไหลทุกคนเลย ลองเบิ่งเด้อทุกคนถ้าเย็ดดังกะเอามือดังลงเบิ่งลุกเท่าไดสาวโมว่าแต่ละน้อยกะบ่เคยดังทุกคนเลยมีแต่ดังฟืนธรรมดาบ่ได้เคยอ่อยไม้ไหล
เอาบ่ได้เขาวะ ไก่พูด
ดังข้ามเธอได้แต่อ่อนอันนี้แหละดังแบบเฮือนห้าเถอะ
เออ ข้านั้นพอท่านกับอย่างนะมันบ่ติดใจ
อืม
ติดกันหึง
เออ
เหินเพิ่นดังเรียโลดังฟืนน่ะแบบมันต้มอ่ะนะนะ
ดังเมิดมือ
ต้องบอดทั้งหมู
ต้มบ่อนแด้ต้มเพลอแด้
แต่ก็ต้มน้ำต้มไปเลยฮั่นนี่
แม่นลงชิ้นนะเก้านะบางเธอนะเอาสบู่เป็นก้อนนะไปมีลูกใช่นะ
มันหลายแนว
ฮุกเธอบ่
ได้ท่าสองคือแล้วตอนแรกได้ท่าอี
ไปทุกคน ลงเกี่ยวข้าวตอนแรกมันนี้นะ ตอนแรกสิเกี่ยวเฮอนี่ทุกคนเลยถ้าเบิ่ง ตีหาคามใจเสแล้วหรือบ่ เขาบ่ทอนกับท่านในลงมาทุกคนแต่ตอนนี้ เฮาลงมากับนายสาวลงมาก่อน เขาบ่ทอนกำลังสิลงมา บ่มากเขาเลยบ่ตอนนี้นะ บ่
บ่มากเขาเลยนะเลยเนี่ยบ่มากเขาเลย
ตอนนี้
เดี๋ยว ไปจ้ามาเฮ็ดแล้วมาทางพีแล้วก่อน เอาให้มันเปิ้งไปเอา
ข้าวเฮือนี้เกี่ยวสบายทุกคน
ทอดก็ธรรมดาแค่แต่มันแต่บ่มีหญ้าสบายนี่
หนักพัก เพราะว่ามันบ่มีหญ้าเฮือนี้นะ
เด้อพี่เด้อเข้าลม
แล้วก็บ่ได้สูงพร้อม
มอน งามเฮ้ยเดินรถเลย <coughs> มาแต่งกว่าข่าวนี้
ข้าวเดี๋ยวพี่ควายหน้ากระดำวะ
ข้าวหมูยองเออโหที่เล่าข้าวหมูยอง
เอาลมนี้แล้วเขายังลำ
ล้มก็ล้มสนามอีเนาะ
ข้าวล้มทุกคนเลย มันดีโพด ข้าวล้มน่ะเกี่ยวยากกว่าข้าวอ่อนธรรมดาทุกคนเออเกี่ยวยากกว่าข้าวที่บ่ได้ล้ม ไม่ว่าข้าวมันดีมันขึ้นสูงแล้วลมพัดแต่มันก็ล้ม แบบมันหนักโคงข้าว เวลาเราเกี่ยวก็จะช้าทุกคนเอ้ยบ่ไวคือเกี่ยวอัน ข้าวข้าวตั้งข้าวที่บ่ได้ล้มหั้นนะ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วทุกคนเอ้ย เฮาเกี่ยวข้าวฮื้อนี่ก็เกี่ยวบ่ได้เบิดซ้ำนะ เพราะว่ามันทันได้สุกทุกคนเอ้ยตัวมันบ่ทันสุกเฮาก็จะบ่ได้เกี่ยวเอาปะไว้ให้มันสุก เกี่ยวเอาแต่ตัวมันสุกแบบฮื้อนี่น้ำบ่จุบทุกคนเอ้ยบ่ไล่ว่ามันก็เลย สุกบ่พร้อมกันข้าวนะบ่อนสุกบ่อนบ่สุก ก็ได้หลายเติบทุกคนเอ้ยแต่ผู้มาพี่ มาซื้อมันนั่นสุกหมดจะว่าตะนี้ไปหาคำจะว่าแล้วหือนี่นะ นี่ผัดมันบ่ทันได้สุกเฮาก็เลยปะไว้ก่อน ปะทุกคนขึ้นบัดนี้ เฮากะมื้อแล้วบัดนี้ทุกคนเอ้ย
เอามาครัวไป เอา
มื้อบ้านมื้อเรือนพู้นแหละ มื้อกับข้าวอันสาวโบว่ามอน ตอนนี้เฮาก็มาฮอดเฮือนแล้วทุกคนเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ ขอบใจหมดทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ Larnoy เด้อแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย